ส่วนที่จังหวัดกระบี่นะครับได้มีการจัดมหาสังฆทานบุญใหญ่ใจกลางเมืองครับตักบาตรพระภิกษุสงฆ์จำนวน หนึ่งพัน รูปนะครับถวายเป็นพระราชกุศลขออภัยครับถวายเป็นพุทธบูชาครับ ที่ถนนมหาราชครับคณะสงฆ์จังหวัดกระบี่ได้ร่วมกันนะครับกับสมาคมบัณฑิตรัฐนะครับองค์กรภาครัฐองค์กรภาคเอกชนและก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของจังหวัดกระบี่ได้ร่วมกันจัดโครงการตักบาตรพระภิกษุสงฆ์นะครับ หนึ่งพัน รูปมหาสังฆทานบุญใหญ่ใจกลางเมืองกระบี่เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาโดยมีพระราชสุทธิวิมลด็อกเตอร์เจ้าคณะจังหวัดกระบี่เจ้าอาวาสวัดกระบี่น้อยเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และมีนายอนุวัฒน์หมวดพริ้งรองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่เป็นประธานฝ่ายฆราวาสพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการพุทธศาสนิกชนนักเรียนนักศึกษาชมรมมูลนิธิเข้าร่วมกว่า หนึ่งพัน คนครับ สำหรับโครงการดังกล่าวนะครับต้องบอกว่าจัดขึ้นในโอกาสวาระสำคัญที่ชาวพุทธจะได้ตักบาตรเป็นวัฒนธรรมประเพณีที่สืบทอดอายุพระพุทธศาสนาจากบรรพบุรุษให้ยาวนานนับพันปีทำรงไว้ซึ่งหลักธรรมของพระองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยมีอาหารแห้งนะครับที่ชาวพุทธได้นำมาตักบาตรประกอบพิธีถวายมหาสังฆทานถวายแด่พระ หนึ่งพัน รูปแล้วนะครับนอกจากนี้ก็ได้มีการทำบุญนะครับสำหรับพระภิกษุทุกวัดด้วยนะครับทุกรูปในวันนี้นะครับก็จะนำอาหารแห้งนะครับส่วนหนึ่งนะครับไปช่วยเหลือเรื่องของด้านสังคมสงเคราะห์ในสถานสงเคราะห์ต่างๆในจังหวัดกระบี่และก็สถานพินิจคุ้มครองเด็กเยาวชนบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดกระบี่รวมไปถึงผู้ประสบภัยและก็ผู้ป่วยติดเตียงด้วยครับ